เฮ้ย ทำไมเดี๋ยวนี้ยศเรากากจังวะเนี่ย3บ้างเองเหรอ ไปดูในส่วนของปืนดิ แม่งไม่มีปืนดีๆเล่นเลยเหรอวะก้า เอาไงดีวะถ้าเกิดเราเป็นผู้เล่นใหม่แล้วไม่มีตัวดีๆเล่นหรือไม่มีปืนดีๆเล่น ปัญหานี้หมดไปผมง่ายมากๆเลยนะผมซึ่งผมจะมีวิธีแก้ปัญหาให้น้องๆดูผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับวิธีแก้ปัญหาของผม นี่เลยครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเว็บขายไอเทมโค้ด PB นะผมแล้วก็ขาย ID เกม PB ผมง่ายๆไม่ต้องไปนั่งเล่นตัวกากๆอยู่เลยผมเรามาซื้อเลยผมง่ายกว่าเลยนะผมซึ่งได้เล่นตัวดีๆไปเลยนะผมซึ่งราคาก็ไม่แพงมากครับผมโอเคเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปทัวร์ของเว็บนี้กันก่อนเลยผมก็คือ Gamer Rockshop กันนะผม ครับผมเมื่อเราได้ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วผมก็เจอหน้าตาประมาณนี้ผมซึ่งมุมขวาบนก็จะเป็นชื่อของเราอยู่นะครับอ่ะเรากดที่อันแรกเลยผมก็คือการเติมเงินหรือว่าจำนวนเงินที่เรามีอยู่อันนี้คือ point ของคุณมี200 point โอเคผมมี200 point นะผมอย่างเช่นน้องๆบอกว่าอัตราการเติมเงิน ด้วยบัตร True Money ก็คือการที่เราเติมเงินบัตร True Money เข้าไปผมจะโดนหัก 15% นะผม โอเคหรือว่าถ้าเกิดเราไม่อยากโดนหักผมเราสามารถเติมเงินด้วยการชำระผ่านธนาคารได้เลยนะผมก็จะมีทั้งแก่กสิกรไทยพาณิชย์ ต่างๆเลยผมเราก็สามารถติดต่อถามพี่เฟรนได้เลยนะผมหรือว่าถ้าเกิดน้องไม่มีบัญชีธนาคารนะผมเราก็สามารถชำระผ่าน wallet ได้นะครับ ถ้าเกิดเราชำระผ่าน wallet เนี่ยก็เบอร์ wallet 09892495690 นะผมโอเคก็เป็นวิธีที่ง่ายสะดวกไปผมถ้าเกิดเราเติมผ่าน wallet เนี่ยเราจะไม่โดนหักใดๆทั้งสิ้นนะผม โอเคทีนี้เรามาดูในเมนูต่อไปผมก็คือการเติมเงินก็เมนูนี้เราพูดไปแล้วอันนี้คือเมนูจดหมายนะผมอย่างเช่นแบบมีข้อความเข้ามาหรือมีจดหมายเข้ามานะผมของตัวเรา โอเคนี้เรามาดูในการ เปลี่ยนรหัสผ่านนะผมถ้าเกิดเราก็สามารถใส่รหัสผ่านเดิมรหัสผ่านใหม่ที่เราต้องการเข้าไปได้เลยนะครับ <coughs> ทีนี้เรามาดูในส่วนของไอเทมของเว็บนี้กันนะผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคผมก็ทางด้านมุมซ้ายบนเนี่ยซ้ายเนี่ยผมก็จะเจอกับไอเทมที่ขายดีอยู่นะผมก็จะมี Arc Esport เป็นอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้นะผม แล้วก็ Arc Demonic นะผมก็จะเป็น ID เกมนะผมแล้วก็พวกหน้ากากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไอเทมโค้ดกันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่พวก GSL 2015 หน้ากาก PBSC Arc GSL 2017 หน้ากาก GSL 2017 Arc Demonic นะผมหรือว่าเป็น Arc eSport นะครับ ก็ตอนนี้โค้ดเหลืออยู่แค่นี้ผมรีบมาจับจ่ายซื้อขายได้เลยนะครับ โอเคในส่วนกันต่อไปผมก็คือการจองโค้ดนะผมซึ่งการจองโค้ดเนี่ยคือการ pre-order โค้ดเข้ามานะผม อย่างเช่นแบบน้องๆต้องการ pre-order โค้ดในงานเกมต่างๆเช่นงานใหญ่ๆนะผมซึ่งก็จะได้โค้ดที่ราคาถูกกว่าปกติทั่วไปนะครับเราก็สามารถเข้ามาจองโค้ดกับพี่เฟนได้เลยนะผมหรือว่าพี่เฟนนั่นเองนะครับซึ่งก็ราคาเนี่ยเราต้องโอนให้เขาเต็มจำนวนตามที่เขาตกลงกับเรานะครับ โอเคต่อมาในส่วนของ ID เกมนะผมก็จะมีตั้งแต่เกมฮอนแล้วก็เกม PB นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาดูในส่วนเกม PB กันนะผมวันนี้ ก็จะมีเนี่ยยศก็จะมีตามนี้เลยนะผมที่น้องๆต้องการนะครับเราสามารถดูยศที่เราต้องการแล้วก็ราคาอยู่ด้านล่างนะผมแล้วก็เป็นรายละเอียดตัวละครที่จะมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอดูไปเรื่อยๆผมเผื่อผมสนใจตัวไหนนะครับก็จะได้แบบกดให้น้องๆดูกันเลยนะครับผม โอเคเลื่อนไปเรื่อยๆนะผมก็เจอหน้าถัดไปต่อ เนี่ยผมเริ่มสนใจตัวนี้ผม5ดาวฮีโร่นะครับผมถ้าเกิดผมต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยให้เรากดคำว่าสั่งซื้อเลยนะครับ โอเคนี่เกิดเรากดเข้ามาในคำว่าสั่งซื้อผมในสถานะด้านบนจะเขียนอยู่ผมคือยังไม่ได้ถูกขายไปนะครับผมชื่อสินค้าคือ5ดาวฮีโร่นะผม ราคานะผม 69,000 นะผม ราคาน่าจับจ่ายซื้อขายมากมากเลย ก็รายละเอียดผมเราสามารถดูได้เลยผมก็จะเขียนไว้ให้หมดแล้วนะผมก็มี point 40 กว่าล้านเลยนะผมแค่อีก 200,000 กว่าบาท เย็ดเป็ด มี Jackhammer ผมมี Barrett มีทุกอย่างปืนแรมีหมดเลยผมคิวโหดสัตว์1,200,000ฉายาครบ melee ครบปืนหลักครบถาวรเยอะสัดสัด อันนี้เขาเขียนมาอย่างนี้กูไม่ได้เพิ่มเติมนะเว้ยมึง <laughs> ขายยกแมวผมรับประกันยันเซิร์ฟพังโอ้โหสุดยอด นี่ผมจะเป็นปืนโค้ดทั้งหมดที่เขามีอยู่เลยนะผมโอ้โหเยอะมากผมไม่ขอพูดดีกว่าให้น้องๆอ่านเองเลยนะครับ โอ้โหเย็ดแม่กี่วันวะเนี่ย โอ้โหระเบิดเอเลี่ยนก็มี <coughs> ขายโอนอยู่ที่ราคา 69,900 wallet นะผมผ่อนได้ผมตามเงื่อนไขของเฮียเขาเท่านั้นนะผมลูกค้า VIP มีส่วนลด 2,000 บาทเลยนะครับ 7K เลือกสมัคร VIP ก่อนนะครับผมทันทีที่ซื้อดีนี้ผู้แนะนำบอกต่อได้รับเงินทันที 2,000 บาทสำหรับค่าแนะนำนี่ไปเลยพวกมึงไปซื้อเลยนะผมแล้วก็บอกว่ามาจากต้นกล้าเกมเมอร์ผมจะได้ 2,000 บาทด้วย ก็ถ้าเกิดสนใจแล้วก็สามารถติดต่อได้ที่ต้องเช็ดได้เลยนะผมหรือว่าติดต่อพี่เฟรนได้เลยนะครับผม ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะผมซึ่งทางเว็บของเกมเมอร์นะผม Rock Shop เนี่ยผมก็จะมีช่อง YouTube เหมือนกันนะผมเอาไว้อัปเดตนะผมให้น้องๆดูนะผมซึ่งน้องๆสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับผม ก็ชื่อ channel ว่า Gamer Rockshop นะผม ซึ่งใน channel ของเขาเนี่ยผมจะมีการอัปเดต เป็นคลิปต่างๆเลยผมไม่ว่าจะเป็น คลิปตัวละครที่เอามาขาย ID ที่มีขายนะผมหรือว่าจะเป็นการรีวิวตัวละครต่างๆนะผมอย่างเช่นเราต้องการซื้อไอเทมผมแนะนำว่าให้กด Subscribe ไว้เลยดีกว่านะผมเพราะว่ามันจะมีประโยชน์มากผมเวลาเขาอัพคลิปมาเนี่ยเราจะได้แบบมาดูว่าตัวนี้ขายราคาเท่าไหร่อะไรยังไงมีขายยังไงเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสตรงนี้ไปนะผมซึ่งถ้าเกิดแบบน้องๆแบบยังต้องการตอนนี้ผมก็สามารถเข้ามาดูได้ในช่องของเขาผมก็ยังมีอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดอันไหนที่มีการขายแล้วก็จะมีการตั้งชื่อคลิปว่าปิดการขายแล้วครับแต่ถ้าอันไหนยังไม่มีการปิดการขายคือยังสามารถจับจ่ายซื้อขายกันได้นะผมโอเค เอาเช่นตัวนี้ผมก็จะมีการขายอยู่นะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูได้ผมถ้าเกิดเราสนใจก็สามารถติดต่อเฮียเฟนเขาได้เลยนะผมก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผมที่เฟซส่วนตัวเจอเหมือนกันนะผมก็คือเฟซของเฮียเฟนเขานะครับผม
One อักอีสปอร์ต 100
โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการซื้อไอเทมโค้ดกัน เดี๋ยวผมจะทดลองซื้อไอเทมโค้ดเป็นปืนนี้ดีกว่าผมปืน ARK eSport สั่งซื้อนะผมต้องการซื้อ สั่งซื้อก่อนก้าโอเค สั่งซื้อยอดชำระ200 บาทยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ แล้วผมก็สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วตรวจสอบไปที่กล่องจดหมายของท่านหรือคลิกที่นี่ไปเลย นี่ครับผมมันก็จะมีรายการเข้ามานะผมก็คือรายการที่เรากดสั่งซื้อไปคือ e-sport นะผมคือ รวดเร็วมากๆอ่ะกูเพิ่งสั่งซื้อเมื่อกี้อ่ะโค้ดมาแล้วอ่ะมึงคิดดูมันเร็วขนาดไหนอ่ะ คือแบบน้องๆสามารถซื้อได้แบบไม่ต้องรอใครตอบไม่ต้องรอแบบอะไรเลยอ่ะใช่ปะ คือเราต้องการปุ๊บเราสั่งซื้อปุ๊บได้ของปั๊บนี่โค้ดมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทดลองการเติมให้น้องๆดูเลยนะผมว่าเติมได้จริงๆหรือเปล่านะครับผม โอเคขอเข้าเว็บแป๊บหนึ่ง PB โอเค เข้าสู่เว็บไซต์นะผม โอเคเติมไอเทมโค้ด โอเคล็อกอินก่อนเลยอันดับแรกนะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งผมขอกรอกเลยเรากรอกตามไปแล้วผม BHDQ BHDQ NG6D NG6D 32ZO 32ZO QAF2 QAF2 โอเคนี่นะครับผมคุณได้รับ ARK eSport ครับผมโอเคเรียบร้อยถือว่าได้แน่นอน 1,000,000% เอาต้นกล้าเกมเมอร์รับประกันนะพวกมึงคิดดูแล้วกันนะผมว่าได้จริงหรือเปล่า โอเคผมเดี๋ยวเราจะมาลองเข้าเกมมันดูผมว่าโค้ชจะเติมไปผมได้เข้าเกมหรือเปล่านะครับผมอ่ะ เดี๋ยวหาว่าผมแบบโมเมอ่ะเราไปดูในเกมมันจริงๆเลยดีกว่านะครับผม โอเครอสักครู่นะผมกำลังเข้าเกมอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งใครตามหาโค้ด ARK eSport อยู่ก็ผมแนะนำเลยผมเว็บนี้ผมเพราะว่าเติมได้จริงๆนะครับ สักครู่นะผมกำลังเข้าเกมอยู่นะครับ เหมือนมันจะช้านิดๆนะผมคอมเรา อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟกัน โอเคนะผม ขออนุญาตเบลเสียงนิดนึง โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันผมว่าในกระเป๋าสัมภาระเนี่ยจะมีไอเทมโค้ด ARK A3 eSport เข้ามาหรือเปล่านะครับผม นี่ครับผมอ่ะเรียบร้อยผม30วันที่เราเติมมาผมก็เข้าตัวละครปกติเลยนะครับ ก็ถือว่าได้จริงแน่นอนนะคือแบบไม่ได้โกหกอ่ะได้จริงแน่นอนผมเว็บนี้ต้นกล้าเกมเมอร์รับประกันนะผม โอเคผมซึ่ง คือแบบมันผมชอบอย่างหนึ่งคือแบบมันรวดเร็วเข้าใจป่ะแบบอย่างเช่นเราแบบต้องการของเลยแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เลยทันทีนะผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนอื่นกันบ้างนะผมนี่เลยผมเป็นเฟซของพี่เฟรนเขานะผมซึ่งถ้าเกิดน้องๆแบบสนใจผมเขาสามารถรับกลางซื้อขาย ID ราคาร้อนต่างๆรับหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น คนกลางในการซื้อขายนะผมแล้วก็ ID ร้อนนะผมที่น้องๆต้องการขายก็สามารถติดต่อพี่เฟรนได้ผมโดย Facebook พี่เฟรนอันนี้เลยผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องๆใต้คลิปเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์แล้วก็ เฟซของพี่เฟรนเขานะผมโอเคผมงั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ผมอย่าลืมผมฝากกดติดตามกด Subscribe คลิปผมด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมผมฝากมาสนับสนุนหรือว่าซื้อโค้ดไอเทมโค้ดของร้าน Gamer Rockshop กันเยอะๆเลยนะผมก็ว่าแบบซื้อขายจริงแน่นอนอ่ะเข้าใจปะ ของจริงอ่ะเว็บเนี้ยของจริงผมไม่ต้องกลัวโกงใดๆทั้งสิ้นเลยนะผม ครับผมก็ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยผมที่คอยติดตามผมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะผมงั้นผมก็ต้องขอตัวลาน้องๆเพียงแค่นี้ผมวันนี้ก็สวัสดีครับ